แฟนเพลงถามว่า ถ้าเอามาเทียบกันเนี่ย ระหว่างแม่ทัพภาคสองกับมนต์แคนแก่นคูณเนี่ย
ถ้าร้องเพลงผมสู้ผมไม่ได้หรอก <laughs> แต่ความหล่อ
วันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ผับตะวันแดง อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ มีการจัดแสดงคอนเสิร์ตของนักร้องลูกทุ่งหมอลำชื่อดัง มนต์แคนแก่นคูณ บรรยากาศภายในงานเต็มไปด้วยความคึกคัก แฟนเพลงจำนวนมากต่างเดินทางมาชม และร่วมร้องเพลงดังตามไปกับศิลปิน เสียงปรบมือและเสียงเชียร์ดังสนั่นตลอดการแสดง สิ่งที่กลายเป็นสีสันของคอนเสิร์ตครั้งนี้ ไม่ใช่เพียงเสียงเพลงที่ตรึงใจ แต่เป็นกระแสที่พูดถึงกันอย่างกว้างขวาง ว่ามนต์แคนมีใบหน้าคล้ายกับพลโทบุญสินพาดกลาง แม่ทัพภาคที่สอง กระแสดังกล่าวทำให้แฟนคลับของแม่ทัพภาคที่สอง หลายคนตั้งใจเดินทางมาชมคอนเสิร์ตครั้งนี้ด้วยตนเอง เพื่อสัมผัสบรรยากาศใกล้ชิด และเปรียบเทียบด้วยสายตาตนเองว่า ศิลปินชื่อดังและนายทหารชั้นผู้ใหญ่ มีความคล้ายคลึงกันจริงหรือไม่ นางทองนาคฐานพดุง อายุ หกสิบสี่ ปี ชาวตำบลบ้านยาง อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ เปิดเผยว่า ตนได้ยินคนพูดมาหลายครั้งว่ามนต์แคน มีหน้าตาคล้ายแม่ทัพภาคที่สอง จึงตั้งใจมาดูด้วยตาตนเอง นางทองนาคกล่าวว่า ส่วนตัวชื่นชอบการทำงานของแม่ทัพภาคที่สอง เพราะเป็นคนจริงใจ กล้าคิด และกล้าทำ พร้อมทั้งรู้สึกเสียดายที่ใกล้จะเกษียณอายุราชการ หากเป็นไปได้ก็อยากให้ท่านอยู่ทำงาน เพื่อรับใช้บ้านเมืองต่อไป ขณะที่นางสาวชนิสรานนทะ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ชาวอำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม กล่าวว่าตนเดินทางมาชมคอนเสิร์ตครั้งนี้ เพราะบิดาของตนเป็นทหารอยู่แนวหน้าเช่นเดียวกัน เมื่อได้เห็นมนแคนยืนอยู่บนเวที ก็รู้สึกเหมือนกำลังได้เห็นแม่ทัพภาคที่สองอยู่ตรงหน้า ทำให้การแสดงในครั้งนี้มีความหมายมากยิ่งขึ้น ด้านมนแคนแก่นคูณ เปิดใจหลังจบคอนเสิร์ตว่า รู้สึกยินดีที่แฟนเพลง และแม้แต่แม่ทัพภาคที่สอง ได้เอ่ยถึงตนในทางที่ดี มนแคนกล่าวด้วยรอยยิ้มว่า ดีใจที่แม่ทัพภาคที่สอง มองเห็นนักร้องลูกทุ่งตัวเล็กๆคนหนึ่ง อยากให้ท่านอยู่กับพวกเราไปอีกนานๆ เมื่อถูกผู้สื่อข่าวถามถึงความแตกต่าง ระหว่างตนเองกับแม่ทัพภาคที่สอง มนแคนตอบอย่างอารมณ์ดีว่า ถ้าเรื่องร้องเพลงแม่ทัพสู้ผมไม่ได้ แต่ถ้าเรื่องความหล่อหรือเรื่องอายุที่เท่ากัน ผมต้องยอมรับว่าสู้ท่านไม่ได้แน่นอน คอนเสิร์ตของมนแคนแก่นคูณที่จังหวัดบุรีรัมย์ในครั้งนี้ จึงไม่เพียงมอบความสุขให้กับแฟนเพลง แต่ยังสร้างสีสันและเรื่องราวน่าประทับใจที่ผู้ชมต่างพูดถึงทั้งงาน ว่าใครกันแน่ที่น่าคล้ายกว่าใคร ระหว่างบ่าวเสียงสุดสะแนนและแม่ทัพภาคที่สอง
แต่อายยังก็ทนไม่มี คนหักจะนอนรับฟังหลังสิ่งยับตื่นเขาคนหักจะนอนรับฟังไว้หลังสิ่งยับตื่นยับขึ้นละเมอเขาคอ น้ำตาแม่ทำให้เธอใจแม่คงเจ็บหนัก มือมันสัวกันทิ้งลูกแม่ โอ้พันมา คนเดิมเจ็บที่
และท่านเองก็ ถือว่าเป็น บุคคลสำคัญ นะครับในการทำหน้าที่ของของบ้านเรานะครับในกองทัพ นะครับดีใจครับที่ท่านเมตตานะครับไม่ไม่รังเกียจครับผมเองดีใจมากๆเลยยังหาโอกาสไปกราบท่านอยู่
จริงๆแล้ว ดูแล้วเหมือนไหม
เหมือนไหมครับ
เหมือนพูดถึงส่วนตัวมอง
นี่ถ้า ถ้าอายุไล่ไล่กันผมสู้ท่านไม่ได้นะ
<laughs> ฝากถึงแม่ทัพยังไงบ้าง
ก็ ขอให้ท่าน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ในการทำงานก็ขอให้ท่านมีความสบายใจ นะครับอยากให้ท่าน อยู่กับพวกเรานานนะครับ
มันยังมีแฟนเพลง
แต่ว่า ถึงเวลาท่านเกษียณก็แต่ว่าท่านก็อยู่ในใจพวกเราต่อ
แฟนเพลงถามว่า ถ้าเอามาเทียบกันเนี่ย ระหว่างแม่ทัพภาคสองกับมนต์แคนแก่นคูณเนี่ย
ถ้าร้องเพลงผมสู้ผมไม่ได้หรอก แต่ความหล่อถ้าอายุเท่า อายุ รุ่นเดียวกันท่านหล่อกว่าผมนะ ครับดีใจและขอบพระคุณมากเป็นเกียรติอย่างสูงครับท่านท่านเมตตาท่านไม่รังเกียจ นะครับศิลปินลูกทุ่งบ้านบ้านนอกอย่างพวกเรานะครับต้องกราบขอบพระคุณท่านท่านมากนะครับขอให้ท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง